สวัสดีครับหน่วยงานตรวจสอบและจัดการระเบิดครับ ว่าไงนะครับ ระเบิด6ลูกเลยเหรอครับ โอเคครับเดี๋ยวทางเราจะช่วยให้เร็วที่สุดครับ ตายแล้วสิ ต้องรีบแจ้งให้พี่จิ๊บได้ทราบแล้ว รับสิรับสิ รับสิรับสิ สวัสดีครับพี่จิ๊บครับ
สวัสดีครับ
ผมจะมาเรียนให้ทราบว่าเราต้องแก้ระเบิดทั้งหมด6ลูกเลยครับ
ฮะว่าไงนะ
ใช่เลยครับฟังไม่ผิดครับไว้เจอกันที่ออฟฟิศนะครับ
เฮ้ยพี่เราต้อง
อะไรเนี่ย
เดี๋ยว
เร็วๆ3 2 1 action
พี่ครับเวลาไม่มากแล้วนะครับเร็วครับเราต้องรีบไปที่ห้องปลดระเบิดโดยด่วนเลย
เฮ้ย ตื่นเต้นและคุณเอาระเบิดมาหรือยังครับ
โอ้โหอยู่บนมือเนี่ยครับอยู่ในกระเป๋าผมเลย
ตอนนี้ เอาเลยไปที่ห้องเลยครับคุณรีบเอาระเบิดไปวางแล้วคุณไปที่ห้อง แมนนวลควบคุมเลยครับ ไปเลยครับ
ผมไปแล้วนะครับโชคดีครับ
เอาละไหนขอดูงานหน่อยสิมันคือ ระเบิดครั้งนี้จะเป็นรูปแบบของระเบิด5นาทีและมี6โมดูลซึ่งจะยากขึ้นกว่าเดิม3 strike 3 strike ก็คืออะไรก็ไม่รู้โอเคผมจะลอง
ผิดได้ 3 ครั้งครับ
เออผิดได้3 ครั้งไหนคุณไปอยู่ในห้องเลยคุณเห็นกูได้ใกล้ไงครับ
<laughs>
เอาละผมจะเข้าไปลุยแล้วนะ
Let's go
หน้าจอนี้สำหรับคุณเท่านั้นห้ามให้ผู้เล่นคนอื่นเห็นเด็ดขาดห้ามเปิดคู่มือขณะเป็นผู้กู้ระเบิด เวลาตอนบ่าย34 นาทีเวลาช่างดีอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ละเหมาะเป็นเวลาในการกู้ระเบิดเอาละตอนนี้เวลาเริ่มเลื่อนลงแล้วระเบิด เป็นระบบสายไฟนะ
ครับ
สายไฟทั้งหมดมี6เส้น
พี่ครับ ครับ
สีแดงเส้นแรกสีเหลืองเส้นที่2สีดำเส้นที่3สีขาวเส้นที่4สีน้ำเงินเส้นที่5และเส้นที่6ก็คือสีแดงอีกครั้งหนึ่ง
ผมลืมไปว่าผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้ที่ห้องพี่ ถ้ามันดังก็ช่วยปิดนาฬิกาปลุกไว้ด้วยนะครับ ผมลืมไปตั้งกลับอ่ะ
ได้ผมกดแล้วนี่นะ
โอเคครับ ก็
เฮ้ย
บอกมาเลยครับ มี6เส้นใช่ไหมฮะ มีอะไรบ้างครับ เวลาเดินอยู่
ได้ครับ อ้าวสีแดงสีเหลืองสีดำสีขาวสีน้ำเงินสีแดงครับ
สีเหลืองหนึ่งเส้น สีขาวกี่เส้นครับ
สีขาว1เส้น
อ๋อฮะ สีแดงมีใช่ไหมครับ
สีแดงเส้นที่1กับเส้นที่6
งั้นตัดเส้นที่4ครับ
1 2 3 4สีขาวครับตัดเส้นสีขาวทิ้ง เรียบร้อยครับถูกต้องครับ
ต่อไปครับ
ปุ่มทางขวาล่างมีปุ่มคำว่ากดอยู่ครับ
ปุ่มทางขวาล่างพี่ปุ่มคำว่ากด
กด
ปุ่มคำว่ากด ปุ่มสีอะไรครับ
สีขาวครับ
สีขาวกดค้างไว้เลยครับ
กดค้างครับ
ไฟสีอะไรครับ ไฟที่ขึ้นมา
สีขาวครับ
สีขาวปล่อยเมื่อมีเลข1ที่เวลาระเบิดครับ
5 5 4 3 2 1ปล่อยโอเคเรียบร้อยครับ ปุ่มต่อไปมีปุ่มหยุดอยู่ข้างบนครับสีน้ำเงินเป็นปุ่มหยุด
ปุ่มหยุด ถ้าปุ่มสีน้ำเงินเขียนว่าหยุด ให้กดปุ่มค้างไว้ครับ
กดปุ่มค้างไว้โอเคครับ
สี
สีเหลืองครับ
ปล่อยเมื่อมีเวลาเลข5ครับ
มันผ่านไปแล้วครับเลข5ทำยังไงครับ
ก็รอไปเรื่อยๆเลข5อยู่ตรงไหนก็ได้นะพี่
9 8 7 6 5โอเค
จะนาทีวินาทีก็ได้ โอเคครับ
เรียบร้อยครับผ่านตอนนี้
ยังไงต่อครับ
หมดแล้วครับ เฮ้ยแต่เวลายังไม่หยุดเกิดอะไรขึ้น
ฮะ ด้านหลังปะพี่ ด้านหลังไหม
ด้านหลังโอ้มีครับด้านหลังมีสัญลักษณ์อยู่โอ้โหสายไฟ
โอ้โห
แดงน้ำเงินแดงเหลืองขาวดำ
6เส้นใช่ไหมครับ
ครับ แดงน้ำเงินแดงเหลืองขาวดำ
มีขาวกี่เส้นครับ
ขาว1เส้นครับ
ขาว1เส้น สีแดงมี
2เส้นครับ
ตัดสีเหมือนเดิมครับ
สีเหมือนเดิมโอเค ตัดแล้วครับ
ยังไงต่อครับ
สัญลักษณ์ครับ ตัวแรกเหมือนตัว x แต่มีขีดข้างล่าง ตัว x นะครับ
อ่าฮะ
ตัวที่2 เป็นสัญลักษณ์คล้ายๆตัว
ครับ
e กับด้านครับตัวที่3 เป็นวงกลมขีดลงครับ
อ่าฮะ
ตัวที่4 เป็นรูปดาวครับ
อ่าฮะ อ่าฮะกด E มีจุดสองจุดอยู่ด้านบนครับ
โอเคครับ
กดลูกโป่งครับ
เรียบร้อยครับสัญลักษณ์อีกอันหนึ่งครับข้างล่าง
ฮะ
เลข6กับเลข6ครับแล้วก็สัญลักษณ์เหมือน รูปอนุสาวรีย์หัวค่ำครับ
พี่เดี๋ยวก่อน เอาอันเดียวก่อนเอาอันเดิมก่อนครับ
อันเดิมอะไรครับ
อันเดิมกดรูป E ครับ
กดไปแล้ว
ก็แล้วก็กดลูกโป่งครับลูกโป่ง
ลูกโป่งแล้วอะไรครับ
ดาวครับดาวขาว
ดาว โอเคเรียบร้อยครับอัน
แล้วก็ X มีหางครับ
ถัดไปครับ6ครับ
ยังไงต่อครับทีนี้
แล้วก็อนุสาวรีย์ข้าวคว่ำหัว แล้วก็เหมือนตัว
ฮะ
เหมือน ถ้วยคว่ำครับเหมือนถ้วยคว่ำ
กดโอเคครับ
อันที่3เป็นเหมือนรูปตัว B ครับ
ตัว B โอเคครับเห็นแล้ว
อันที่ 4เป็น question mark กับหัวครับข้างล่างคว่ำหัว
question mark กับหัวโอเคครับ
ครับ อะไรก่อน
เดี๋ยวก่อน
เลข 6
กด B ก่อนครับ B
B ครับ
เฮ้ยเลข6ก่อน
เอ้า เร็วอะไรอีกครับ
เลข6ก่อนครับเลข6
เร็วเร็วเร็ว
เลข6ครับเลข6 เลข6
กดไปแล้ว
B ครับ B
แล้วอะไรอีก
ถ้วยรางวัลกับหัวครับ
โอเคเรียบร้อยครับ
รอดแล้วเหรอฮะ
โอ้โห เหลือเวลาอีก59วินาทีครับเกือบไปครับ โอ้ในที่สุด
สำเร็จ
สำเร็จ
เวลาที่เหลือ
การวางระเบิดครั้งนี้
59 วินาที
ไม่สามารถที่จะทำให้บ้านเมืองของเราล่มจมได้นอกจากใครก็ไม่รู้ บ้านเมืองของเรารอดจากการระเบิดครั้งนี้มันสุดยอดเลยครับ
พี่ครับ
คุณแมนยูเราช่วยโลกไว้ได้
พี่ครับ ช่วยโลกไว้ได้แล้วครับซึ้งใจ
ครั้งนี้ เราสามารถกู้ระเบิดได้สำเร็จครับ
คือผมรู้สึกเหนื่อยมากเลยครับเพราะว่าอันนี้คือเป็นคลิปอัดหลักผมละอัดหลักฐานไว้นะฮะแล้วก็แอบตัดต่อเข้ามาในคลิปพี่จิ๊บตอนแรกๆที่ผมไปรับโทรศัพท์ใช่ไหมฮะ ผมอยู่ประเทศ ผมอยู่ภาคใต้แล้วพี่จิ๊บเขาอยู่ภาคเหนือพอผมรับระเบิดจากภาคใต้ผมก็ต้องแว้นขึ้นไปภาคเหนือ
อ๋อ
คือแบบเหนื่อยมากเลยฮะเพราะฉะนั้นทุกคนช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับพี่จิ๊บด้วยนะฮะเพื่อที่เรานั้นจะได้บินกลับมาหากันได้อีกรอบหนึ่งนะครับผม
ใช่ครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของพี่แมนยู2134ไว้ด้วยนะครับกับช่องของพี่จิ๊บด้วยนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่เราต้องขนระเบิดมาค่อนข้างจะไกลนะซึ่งมันมีโอกาสเสมอนะครับที่ระเบิดมันจะระเบิดกลางทางและพี่แมนยูอาจจะไม่ได้มาอัดกับเราแล้วก็ได้นะครับถ้าระเบิดกลางทางเท่ากับว่าเป็นศพ นะครับเขาอาจจะไม่รอดมาถึงตรงนี้
ใช่ครับผมก็จะตายก่อนนะครับ
ใช่ครับเขาทุ่มเทชีวิตของเขามากเพื่อสิ่งนี้นะครับเพื่อระเบิดเพื่อการกู้โลกนะครับและประเทศของเราก็จะเจริญรุ่งเรืองต่อไปครับสำหรับ เด็กคนนี้ที่พัฒนาตัวเองเป็นนักกู้ระเบิดนะครับ
เอาหมาเห่าเฉย
<laughs> อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปด้วยรับประการชนี้นะครับเราสามารถกู้ระเบิดได้เป็นครั้งที่2นะครับสำเร็จแล้วนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ อะไรนะชื่อเกมอะไรนะขอเสียงนิดนึงครับ
Talking and Nobody Explodes นะครับ
โอเคคลิปนี้ต้องขอลาไปพร้อมกับพี่แมนยูนะครับกับออฟฟิศเก่าๆแห่งนี้เดี๋ยวเราจะกู้ระเบิดกันต่อนะครับบ๊ายบายจ้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เท่มากเลยจบแล้วครับ